สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับโดยเฉพาะพี่น้องอสมในพื้นที่ ห้าพันสามร้อย ตำบลที่จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและก็ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับพี่น้องครับ วันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับก็คือเมื่อวานนี้ กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ทำหนังสือเรียนเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วครับพี่น้องครับ ให้ทบทวนเรื่องการขอความร่วมมือให้อสม งดปฏิบัติหน้าที่ นะครับสำหรับรายละเอียดเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับ ครับพี่น้องครับหลังจากที่กกต.นะครับมีหนังสือเรียนปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับบอกว่าให้อสมที่สมัครรับเลือกตั้ง และเป็นผู้ช่วยหาเสียง งดปฏิบัติหน้าที่อสมนะครับหลังจากนั้นท่านประธานอสมระดับประเทศท่านก็ออกมาขอให้ทบทวนนะครับหลังจากนั้น ข่าวสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งก็บอกว่า อสมที่ลงสมัครรับเลือกตั้งและเป็นผู้ช่วยหาเสียงนั้น นะครับ ให้ ปฏิบัติงานได้นะครับแต่ว่า เวลา ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับอสมนะครับก็ไม่ต้องไปหาเสียงนะครับและก็ถ้าไปหาเสียง ก็ไม่ต้องไปปฏิบัติงานอสมนั่นเองนะครับตามเนื้อหาสาระสำคัญในเอกสารประชาสัมพันธ์นะครับ และเมื่อวานนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็มีหนังสือขอให้ เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับทบทวน เรื่องการขอความร่วมมืออสม ที่สมัครรับเลือกตั้งและก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับงดปฏิบัติหน้าที่ นะครับกระทรวงเราก็บอกว่า พิจารณาแล้วนะครับ เห็นว่าการให้อสมงดปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเลือกตั้งดังกล่าวเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อการดูแลสุขภาพอนามัยที่ดีของประชาชน ตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของอสมตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุข พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่และหลักสากลประกอบด้วยการเฝ้าระวังป้องกันการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ซึ่งยังคงต้องมีการดำเนินการตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ทั้งนี้ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเป็นผู้ช่วยหาเสียงผู้รับสมัครเลือกตั้งมีกฎหมายที่บังคับใช้กับประชาชนผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับสมัครเลือกตั้งเป็นการเฉพาะอยู่แล้วนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับก็ทำหนังสือ ขอให้เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งทบทวนการขอความร่วมมือนะครับให้อสมงดปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งรายละเอียดชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เวลาเราไปหาเสียงนะครับก็ไม่ต้อง ไปปฏิบัติหน้าที่อสมเวลาปฏิบัติหน้าที่อสมก็ไม่ต้องหาเสียงนะครับแล้วก็ต้องให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับเพราะ ถ้าเราเผลอเลออาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับเอาไปใช้ ในการคัดค้านผลคะแนนการเลือกตั้งของเราได้นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยครับและดูแลตัวเองด้วยนะครับ เรื่องต่างๆนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ดูแลพี่น้องอสสอสมอย่างดีมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมทุกท่านเลยนะครับ นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับทุกเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสม หมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ